เรื่อง มาลัยผี ผม มักจะถูกเพื่อนๆหรือคนที่รู้จัก ทักท้วงน้ำเสียงที่ติเตียนอย่างนี้เสมอ เมื่อพวกเขา ต้องมาเจอพวงมาลัยดอกไม้สด ที่ผมห้อยไว้บนรถ ที่จริงเขาน่าจะชื่นชมมากกว่าเพราะอย่างน้อยกลิ่นอันหอมกรุ่นของดอกไม้ มันก็สามารถสร้างบรรยากาศรื่นรมให้ในระหว่างนั่งอยู่บนรถ แกซื้อจากที่ไหนได้แทบทุกวัน ตามสี่แยกไฟแดงน่ะ ดีนะ นอกจากจะได้มาลัยดอกไม้สวยๆแล้ว ยังได้ชื่อว่าช่วยคนที่เดือดร้อนไปอีก หลายคนหลากหลายความคิด แต่สำหรับผม มีความรู้สึกผูกพันกับพวงมาลัยดอกไม้ ตามสี่แยกสามแยกไฟแดงมากมายกว่าที่คนอื่นเขาคิดกัน ทุกครั้ง ที่ผมได้ช่วยอุดหนุนพวงมาลัยสักพวง จากคนที่กำลังเดินเล่ขายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ตามแยกไฟแดงอยู่นั้น ความรู้สึกของผม จึงคิดถึงเมื่อครั้งก่อน ในชีวิตที่ได้ประสบพบปะ กับเบื้องหลังของเด็กเร่ขายพวงมาลัยคนนี้ทุกปี แต่ก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว ผมเองก็เกลียดและชิงชังบรรดาคนเล่ขายพวงมาลัย ตามแยกไฟแดงเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ บางครั้งบางคราที่รถมันติด คนพวกนี้ก็จะเดินมาเคาะกระจก เสนอขายพวงมาลัยบ้างล่ะ ไม่เคาะก็ชูพวงมาลัยเรียกเสนอสินค้า ผมว่า มันไม่จำเป็นต้องนำพวงมาลัยดอกไม้ มาแขวนเป็นที่เกะกะหน้ารถ อันนี้สำหรับความคิดของผมในตอนนั้นนะครับ หลายครั้ง ผมหมุนกระจกยื่นหน้าออกไป ตะคอกใส่เด็กเร่ขายพวงมาลัย บางทีก็ด้วยคำที่เจ็บแสบ งานดีๆกว่านี้ไม่มีหรือไง มันอาจจะเกิดจากความเครียดที่ทุกไฟแดงก็จะเห็นมีแต่คนเหล่านี้ สร้างความอึดอัด ยิ่งรถติด อารมณ์เร่งรีบยิ่งไม่ได้ดั่งใจ ก็ยิ่งทำให้พลานไปซะทุกเรื่อง บางที ผมก็ด่าออกไปด้วยคำที่หนักกว่านี้ และเมื่อด่าออกไปแล้ว มันรู้สึกทำให้ผม อยู่อย่างคนชั้นสูง มองพวกเขาต่ำต้อยติดดินกันเลยทีเดียว หลายหนที่พวกเขา ถูกผมตะคอกแล้วเดินหน้าเสียไป แต่ก็อีกหลายครั้งเหมือนกัน ที่เขาหันมาทำเหมือนจะมีเรื่อง และจะเอาเรื่องกับผมให้ได้ จะไปไหนก็รีบไป ไป ผมได้ใจ ไล่ตอนด้วยถ้อยคำหยาบช้า แต่ว่าได้ผล และทุกครั้งที่ผมทำเช่นนั้น ก็จะถูกนำไปถ่ายทอดให้เพื่อนพ้อง ได้รับฟังตลอด หลายคนได้แต่หัวเราะและพึงพอใจกับมัน ด่ามันซะบ้างจะได้สำนึก แต่บางคนก็ส่ายหน้าเหมือนว่าเห็นอกเห็นใจ แล้วคำถามก็มาถึงว่า ทำไมตอนนี้ผมถึงเป็นคนอุดหนุนพวงมาลัยดอกไม้จากคนเล่ขายตามแยกไฟแดงล่ะ หากเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง มันไม่ได้ดึงผมเข้าไปรู้จักกับสาวเล่ขายพวงมาลัย ที่สี่แยกไฟแดงแห่งนี้ ผมเองก็อาจจะเป็นคนที่จอมต่อต้านคนขายพวงมาลัย ตามแยกไฟแดงต่างๆไปตลอดชีวิต คืนวันนั้น เวลาเลย4 ทุ่มไปแล้วครับ ผมหัวเสียจากการเข้าใจผิดกับวิสาซึ่งเป็นคนรักของผมเองครับ ถึงขั้นนั้นเราก็มีปากเสียงกัน บึ่งรถออกมาจากบ้านของหล่อน มาด้วยความเร่าร้อนแต่ก็ไม่กล้าบ้าบินถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายเหมือนใครบางคนหรอกครับ แต่อยากจะแสดงให้หล่อนเห็นว่าผู้ชายอย่างผม มันก็มีดีเหมือนกัน ผู้หญิง ไม่ได้มีเฉพาะแค่วิสาคนเดียวเลยสักนิดบนโลกแห่งนี้ หาที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องง้องอนเจ้าหล่อนเลย ออกจากบ้านสาวคนรักมาไม่นาน ผมเองก็ต้องมาติดค้างตึงอยู่บนถนนสายนี้ที่สี่แยกไฟแดงครับ แล้วสิ่งที่ผมเกลียดที่สุด ก็เสนอหน้ามาทันทีเลยครับ เพียงแค่รอรถผมหยุดหมุนเท่านั้น เด็กสาวคนหนึ่ง เดินถือพวงมาลัยดอกไม้มาทางรถของผม อารมณ์ฉุนเฉียว บวกกับอคติที่มีต่อพวกเร่ขายพวงมาลัยริมทาง มันก็พุ่งกระฉูดขึ้นมา ผมคิดในใจว่า หากนางนี่เสนอหน้ามาขายพวงมาลัยให้ผม มีหวังเรื่องยาวแน่ๆ หรือไม่ ก็คงได้มีอารมณ์กับคำที่ด่า ที่ผมอึดอัดมานาน หญิงสาวได้ตะโกนมาจากด้านหน้ารถ ว่าพวงมาลัยไหมคะ เสียงแว่วหวานผ่านเข้ารูหู ท่ามกลางเสียงอู้สู้ของเครื่องยนต์ อารมณ์ฉุนก็ได้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เมื่อเด็กสาวคนนั้น เดินเข้ามาประชิดฝั่งที่นั่งคนขับแล้ว พร้อมชูพวงมาลัยดอกไม้ที่เต็มมือขึ้นมาพร้อมกับทักทายด้วยรอยยิ้ม ดังกับมีความหมาย ทั้งหมดเท่าไหร่ ผมถามสั้นๆ แต่ก็ทำให้หล่อนตาโต ปะโถ คงจะดีใจละสิ ผมคิดในใจนะครับ คอยดูแล้วกัน จะเล่นให้หล่อนอายแทบแทรกแผ่นดินหนีกันเลยทีเดียว ขณะที่หล่อนยกพวงมาลัยขึ้นมานับ และคำนวณด้วยหัวใจพองโต ก่อนจะยิ้มระรื่น
180 บาทค่ะพี่ แต่คิดพิเศษแค่150ค่ะ
หล่อนอุตส่าห์ลดให้ คิดแบบเต็มๆไปเลยดีกว่า มันเป็นโชคดีหรือโชคร้ายของนางกันนะ เพราะสัญญาณไฟกำลังจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลือง และอีกไม่นานก็จะเป็นสีเขียวแล้ว นั่นหมายความว่า หากไฟเขียวมา การตกลงซื้อขายของเราก็ต้องเป็นอันยกเลิก หล่อนกุลีกุจอเร่งรีบพร้อมกับภาวะพะวงเลี้ยวไปมองสัญญาณไฟดวงทีๆแล้วไฟสีเหลืองก็ขึ้น ผมดึงเกมช้าๆ เหมือนกำลังค้นหาเศษเงิน150 บาทสำหรับแลกเป็นค่าพวงมาลัย โอ้ย ไม่ทันการแล้ว เดี๋ยวก็เป็นไฟเขียว ผมอุทานเหมือนจะเสียใจ แต่สีหน้ายิ้มแย้มของเด็กสาว สลดลงอย่างถนัดตา มือไม้อ่อนเหมือนสิ้นเรี่ยวแรง แต่ก็กลับดีขึ้นมาบ้าง ผมก็ได้บอกไป ข้างหน้ามีที่จอดรถข้างทางไหมล่ะ แล้วนางก็ตอบฉับราวกับชำนาญทาง
ตรงไปอีก200 เมตรก็จะจอดรถได้ค่ะ แต่ต้องชิดทางหน่อย
ตำรวจไม่จับหรอ
คงไม่จับหรอกค่ะ ก็ไม่มีป้ายห้ามจอดนี่
นางเอ่ยขึ้น แหม รู้ดีจริงๆนะ คงจะชำนาญงานริมทางมาตั้งแต่เด็กละสิ งั้นช่วยนำไปส่งให้พี่ที เลยไฟแดงไปอีกนิดหน่อยใช่ไหม ไฟเขียวขึ้นทันที พอๆกับเสียงรถข้างหลัง กดแต่ไล่ทันควัน หล่อนพยักหน้ารับ พร้อมกับรถของผม พุ่งออกไปเพื่อตัดความรำคาญของคันด้านหลัง ไม่รู้เขาจะรีบไปไหนกัน ระหว่างที่รถของผมออกตัวจากไฟแดงมา ผมเองก็ยังกระเยิ่มใจอยู่บ้าง ว่าระยะ 300-400 เมตรนี้ถือว่าไกลมาก ดูสิว่าเด็กสาวคนนั้นจะตามมาเพื่อขายพวงมาลัยให้ผมหรือไม่ อีกความคิดหนึ่ง ผมว่าจะขับเลยไปไหม แต่อีกความคิดหนึ่ง ก็อยากจะเห็นว่าหล่อนมีความพยายามจริงหรือไม่ เชื่อคนเร็วไปหรือเปล่า ผมเลือกความคิดที่จะหยุดรถข้างถนน เพื่อสังเกตการว่าจะมีเด็กสาวมาขายพวงมาลัยตามที่ผมบอกหรือเปล่า รถผมหยุดนิ่ง ซึ่งมองผ่านกระจกด้านหลัง เห็นร่างของใครคนหนึ่ง วิ่งฝ่าถนนอีกด้านตามมาจริงๆ ก่อนจะมาถึง ผมว่าก็คงจะเหนื่อยน่าดู เฮ้ย รู้สึกสนุกคลายเครียดขึ้นมาได้ ที่ได้แกล้งคนที่ผมเกลียดที่สุด ให้สมสาแก่ใจคราวนี้ คิดอีกที ผมอยากจะให้หล่อนวิ่งมาในระยะ 50 เมตร ให้ถึงรถของผมเลย แล้วค่อยบึงรถหนีไป คงจะสร้างความเจ็บแสบความรู้สึกไม่น้อย คิดแล้วมันออกจะสนุกตื่นเต้น ที่ได้เล่นเกมพรานล่ากระต่ายอย่างนี้ คิดได้เช่นนั้น ผมจึงต้องจอดรถรอคอยเธอคนนั้นต่อไป แล้วหล่อนก็ตามผมมาจริงๆ เหงื่อเม็ดเล็กๆ ซึมทั่วใบหน้าท่าทางอิดโรยพอสมควร ผมยิ้มอย่างพอใจ เดี๋ยวพี่เพิ่มเงินให้มากกว่าราคามาลัยในมือเธอแล้วกัน หล่อนยิ้มกว้างอย่างพอใจ ก่อนจะเอ่ยตอบด้วยเสียงกระหืดกระหอบนิดๆ
ไม่ต้องหรอก ขอบคุณค่ะ เอาเป็นว่า คิดราคาที่ขาย180 บาทพอ
หล่อนก็ฉลาดนะ คงคิดค่าเหนื่อยที่จะต้องเดินตามมาให้บริการอีก ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้พี่มีเงินอยู่ 3,000 แต่จะซื้อพวงมาลัยกับเธอ 2,500 หล่อนมองหน้าผมแปลกๆ และไม่เข้าใจ คือผมขอซื้อทั้งตัว รวมทั้งคนขายพวงมาลัยด้วย คราวนี้หล่อนสะอึก หน้าแดง จ้องหน้าผมอย่างเขม็ง ขณะที่ผมรุกหน้าโดยหวังให้หล่อนรีบแสดงความไม่พอใจออก แล้วจะได้หนีไปให้พ้นๆว่าไง ทั้งมาลัยบวกกับค่านอนกับพี่ 2,500 ผมตอกย้ำ หล่อนทำท่าทีเหมือนจะปล่อยโฮออกมา แต่แล้วกลับหันหน้าเข้าเผชิญเหมือนคนบ้าบิ่น
ถ้าพี่คิดจะซื้อหนูจริงๆ หนูขอ5,000 บาทค่ะ
ผมอุทานออกมาพร้อมกับความคิดเล่นปูด ด้วยคำเหยียดหยาม กูคิดแล้วว่ามันจะต้องมีอีรอบนี้แฝงอยู่ ปะโถ ที่แท้ก็อีตัวมาขายพวงมาลัยบังหน้า แท้จริงก็แอบค้าประเวณีนี่หว่า มันจะไม่สูงไปหรือเปล่า มันอาจจะเป็นเพราะความขัดแย้งใจ ตอนที่ผมอารมณ์ค้างจากวิสาที่เป็นแฟนสาวของผม ถึงได้จะคิดเล่นพี่เล่นกับเด็กสาวขายพวงมาลัยคนนี้
หนูไม่เคยขายตัว แต่ตอนนี้หนูเพิ่งคิดได้ว่ามันเป็นทางเลือกใหม่นะ
ผมคิดในใจ เอาอีกแล้วไง พวกผู้หญิงพักนี้ มักจะอ้างครั้งแรกหลอกเงินเสีย ผู้หิวกระหายพรหมจรรย์ทั้งหลาย ที่หลับหูหลับตาจ่ายเงินแลกกับความบันเทิง แต่หลายคนได้รับของแจกของแถมจากพวกหล่อนไปนักต่อนัก งั้นเพิ่มอีก500เป็น 3,000 ได้ไหม ผมขึ้นราคาอีกที หากอีดออดอีกก็เป็นอันเลิกร้าง หล่อนทำหน้าเหมือนคิดหนัก วงคิ้วย่นเข้าหากันอย่างคิดเครียด ว่าไงตกลงไหม เงิน 3,000 หาไม่กี่ชั่วโมงหรอก ตกลงก็ไป ไม่ตกลงก็เลิกกัน หล่อนยังคิดไม่ตก หน้าหล่อนตอนนี้ มีเหงื่อชุ่มออกมาจนเปียกชุ่ม ก่อนที่จะได้รับคำตอบที่เดาออกมาว่า ได้ หล่อนตอบสั้น เสียงสั่นเครือ เหมือนเด็กใหม่จริงๆ พอๆกับความรู้สึกถามตัวเองขึ้นมาเหมือนกันว่า นี่ผมบ้าไปแล้วหรือยัง มันคงเป็นเพราะวิสาคนเดียวนั่นแหละ ที่ทำให้ผมทำเรื่องบ้าๆอย่างนี้ กล้าคืนก็กล้าจ่ายละ เงิน 3,000 มันไม่มากไปหรอก ผมคิดอย่างประชดประชันตนเอง พร้อมๆกับภาพสาวคนรักลอยมาอยู่ตรงหน้า อย่างสาแก่ใจ นางบอกว่า แต่หากจะให้หนูไปด้วยจริงๆ ขออย่างได้ไหม หล่อนเริ่มมีเรื่องต่อรองขึ้นมาแล้วไง แต่ผมเองก็ต้องรักษาความเป็นชาติชายไว้ด้วยเหมือนกัน มีอะไรอีกล่ะ ผมพูดพร้อมกับอารมณ์เสีย
ขอเข้าไปในบ้านสักครู่ได้ไหมคะ
อ้าว ได้ไง จะไปอาบน้ำแต่งตัวหรือ ไม่ต้องหรอก ที่โรงแรมมีห้องน้ำให้อาบ
เปล่าค่ะ ว่าจะไปซื้ออาหารไปให้แม่ที่บ้านก่อนนะคะ
หล่อนบ่ายเบี่ยงแน่ๆ หรือไม่ก็คงมีอะไรสักอย่าง ทำไมล่ะ
เพราะแม่ยังไม่ได้ทานข้าวมื้อเย็นเลยค่ะ
นางพูดขึ้น พร้อมกับน้ำเสียงที่หมดเรี่ยวแรง เมื่อคิดจะบ้าแล้ว มันก็ต้องบ้าให้ถึงที่สุด ขับรถพานางไปซื้ออาหารริมทางเป็นถุง แล้วยังอุตส่าห์ขับพาหล่อนไป ในซอกหลืบของกรุงเทพแห่งนี้ แล้วผมก็ได้เห็นมุมลึกของกรุงเทพอีกมุมหนึ่ง เพลิงพักเก่าๆ ถูกสร้างด้วยไม้กระดานผุๆหลังหนึ่ง ที่เด็กสาวเดินเข้าไป ผมนั่งรอในรถไม่ไหว จึงเดินตามหลังหล่อนไปถึงที่พัก แล้วเองจะไปไหนล่ะพิมพ์ จะไปขายพวงมาลัยต่อหรือ ไม่ต้องหรอก ขายไม่หมดก็ช่างมันเถอะ ดึกแล้ว เข้ามานอนได้แล้ว
ไม่หรอกแม่ พิมจะไปทำงานพิเศษ เขาให้รายได้ดีด้วยนะ
ใครว่ามาจ้างเอง จูมาหลายปีไม่เห็นเองทะเลถลายไปไหนนี่ ไปทำงานกลางค่ำกลางคืน มันอันตรายรู้ไหม เองอย่าไปเชื่อมันเชียวนะ คนสมัยนี้ เชื่อใจได้ที่ไหน หน้าเนื้อใจยักษ์ทั้งนั้น
ช่างเถอะ พิมตกลงกับเขาไว้แล้ว แม่กินข้าวเสร็จ หนูก็คงต้องไป
ผมเองก็เดาภาพไม่ถูก ถึงต้องก้าวขึ้นไปบนบ้านหลังเตี้ยๆแล้วภาพที่ผมเองแทบเบือนหน้าหนีก็ปรากฏ เด็กสาวที่เพิ่งรู้ว่าเธอชื่อพิมพ์ หันมาเจอผมพอดี นางเอ่ยกับแม่นาง
นี่ไง นายจ้างของพิม
เด็กสาวกล่าวแนะนำผม ขณะที่หญิงชรายกมือไหว้ท่วมหัว ราวกับผมเป็นเทวดาองค์หนึ่ง ขอให้เจริญเจริญเถอะพ่อคุณ ขออย่างเดียว งานที่ว่านั้น อย่าให้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายศีลธรรมเถอะ ดิฉันละกลัวจริงๆ คำพูดของแม่เฒ่าเล่นเอาผมสะอึกเลยครับ นี่มันยิ่งกว่านิยายน้ำเน่าที่เขานิยมกันเชียวหรือ ก่อนที่หญิงชราจะไม่ไหวจะถามผมขึ้น จะให้อีพิมพ์มันไปทำอะไรหรือ ผมขนลุกซู่หน้าชาขึ้นมาทันทีเลยครับ มือไม้สั่นอ้าปากค้าง เพราะไม่รู้จะโกหกแม่เฒ่าอย่างไรดี ขณะที่แม่เฒ่าก็ยังล่วงลึกถามต่อคำถามเดิมอีกครั้ง เป็นการย้ำทำให้ผมตัดสินใจต่อไป คือคืนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วครับ พิมพ์หันขวับมาทางผม สายตาอ้อนวอนปรากฏขึ้น ระหว่างหญิงชราดวงหน้าสงสัยไม่หาย คืนนี้ไม่ต้องไปแล้วครับป้า ผมเพียงมาดูว่าพิมพ์ เธอพร้อมที่จะทำงานให้ผมหรือเปล่า ผมล้วงเงินในกระเป๋า 2,000 บาท ยื่นใส่มือของพิมพ์ ขณะที่พิมพ์นั้นไม่ยอมรับ มองหน้าผมด้วยอาการมีคำถาม รับไว้ก่อนเถอะ เรื่องงานค่อยว่ากันทีหลัง ไปคุยเรื่องงานกับเจ้านายเองเถอะ หญิงชราบอกลูกสาว ขณะที่พิมพ์ก็ตามผมออกมาข้างนอก พร้อมกับคำพูดน้ำเสียงที่เด็ดขาด
หนูพร้อมทำงานให้คุณคืนนี้นะคะ
ไม่ต้องหรอก
แล้วเงินนี่ล่ะ หนูคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
หล่อนทำท่าทางเหมือนจะยื่นเงินกลับคืนให้ผม ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ได้ คุณต้องบรรลุจุดประสงค์ตามที่จ่ายเงินให้หนูสิคะ
พิมพ์เอ่ยขึ้น หล่อนก็แน่ยิ่งกว่าที่ผมคิดไว้และคงไม่ยอมง่ายๆเช่นกัน เอางี้ พี่ผ่านสี่แยกนี้บ่อยๆเป็นอันว่า หากพี่ผ่านมา จะขอมาลัยจากพิมพ์ทุกครั้งและค่อยหักลบกลบหนี้กันไปแล้วกัน
เงิน2,000นี้ หนูคงไม่ต้องขายมาลัยให้คุณทั้งปีเลยหรอคะ
ไม่หรอกอาจจะเป็นเพียงแค่เดือนสองเดือนก็พอแล้วล่ะคิดพวงแค่20 บาทก็คงไม่เกิน100 พวง นับจากนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่ผมมาส่งวิสาที่บ้านเธอ รถติดไฟแดงเมื่อไหร่ พิมพ์จะรีบนำพวงมาลัยดอกไม้สดมาให้ผมทุกครั้ง จนกระทั่งบางครั้งบางคราต้องซื้อ2 พวงเพื่อให้วิสาไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเด็กสาวบางวัน มอมแมมเพราะน่าเจอฝุ่นควันต้องให้มาลัยผมฟรีด้วย และพิมพ์ก็ดูเหมือนจะเข้าใจความหมาย หลายครั้งหล่อนบอกว่า ซื้อพวงแถมพวง พอวิสาถามพิมพ์ได้ยินก็รีบบอก นางบอกว่าพี่เขาเป็นขาประจำของหนูค่ะ เพราะวิสาก็คิดว่าผมคงไม่จริงจังอะไรกับสาวเล่ขายพวงมาลัยแน่ๆเมื่อเทียบกับเธอแล้ว ผมเดินทางผ่านสี่แยกนี้มาหลายวันแล้วที่ไม่เห็นพิมพ์มาขายพวงมาลัยเหมือนแต่ก่อน บอกตรงๆเลยนะครับ ว่าจิตใจของผมกระวนกระวายอย่างบอกไม่ถูก มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง จะบอกว่าผมแอบชอบเธอจริงๆแล้วก็ได้ เพราะผมคำนวณดูราคาค่ามาลัยกับเงิน 2,000 ที่ต้องจ่ายล่วงหน้าแล้ว มันก็ยังเหลือค้างอยู่ไม่น้อย แล้วคืนนั้นผมคุยกับวิสานานไปจนเวลาจะกลับบ้านก็ย่างเข้าไปถึงตีหนึ่งกันแล้ว และขากลับผมต้องผ่านสี่แยกไฟแดง และผม ก็ได้เจอกับพิมพ์อีกครั้ง หล่อนรีบวิ่งมาที่รถของผม ขณะที่ผมก็รีบเปิดบานประตูกระจกลงเพื่อรับพวงมาลัยพวงหนึ่งในมือของเธอ ซึ่งมันเป็นพวงมาลัยพวงสุดท้ายสำหรับการขายในคืนนี้แล้ว ซึ่งผมไม่ลืมจะควักกระเป๋าติดมือมาด้วยเงินแบงค์ร้อย คิดว่านานๆวันจะให้เธอไปทีละร้อยไปเลย พอบานกระจกเปิดออก ผมเองก็เห็นดวงหน้าเศร้าๆของพิมพ์ผสมกับอาการเย็นชาทว่ามีริ้วรอยคราบน้ำตาปนเปื้อนแก้ม พิมพ์เป็นอะไรหรือเปล่า ท่าทางเหมือนคนเพิ่งจะร้องไห้มานะ
มาลัยพวงสุดท้ายแล้วนะคะพี่ พิมพ์ขอโทษที่เอาเปรียบนะคะ ที่ไม่สามารถชดใช้หนี้ที่ค้างให้หมด
อ้าว ทำไมล่ะ
พิมพ์จะไปแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือด้วยน้ำใจนะคะ
นางพูดจบ ก็วางพวงมาลัยวงนั้นไว้ที่ตักของผม แล้วนางก็หันหลังเดินจากไป พอๆกับสัญญาณไฟเปลี่ยน ให้ผมต้องรีบออกรถ ไม่มีแม้แต่คำถามว่าพิมพ์จะไปไหน แต่ก็ยังกังวลว่า มันอาจจะมีเรื่องที่ไม่สู้ดีนัก คืนนั้นผมกลับถึงบ้าน นอนไม่หลับทั้งคืนเลยครับ ทำไมผมถึงคิดถึงเธอ ทั้งๆที่เราไม่มีอะไรผูกพันกันมากกว่าการเป็นลูกค้าและคนขายพวงมาลัยกันเท่านั้น ต่อมาผมสังเกตว่า สี่แยกตรงนั้น ไม่เจอพิมพ์มาขายอีกเลย นี่ก็จะย่างเข้า2 คืนซ้อน จนทนต่อไม่ไหว เรียกเด็กเล่ขายพวงมาลัยอีกคนมาถาม ผู้หญิงที่ชื่อพิมพ์นั่นแหละ พี่ซื้อพวงมาลัยจากเธอเป็นประจำนะ
พี่ก็คงต้องเปลี่ยนขาประจำใหม่แล้วละครับ ซื้อกับผมก็ได้ ผมก็ขายประจำที่นี่เหมือนพี่พิมพ์นั่นละครับ
เด็กชายหน้าใหม่หน้าตามอมแมมคนนั้น เสนอตัวไม่ต่างกับเจ้าของนักธุรกิจการค้าชั้นยอดเหมือนกัน ไม่หรอก คือพี่มีหนี้ที่ติดค้างกับพิมพ์อยู่นะ
พี่พิมพ์เขากลับมาชดใช้ไม่ได้หรอกครับ
อ้าว ทำไมล่ะ หล่อนเป็นคนขี้โกงหรือ
เหตุที่พี่พิมพ์ไม่สามารถใช้หนี้ให้ใครได้ ก็เพราะเธอนั้นตายไปเมื่อ3 คืนก่อนแล้วครับ
ผมขนลุกสู้ พิมพ์ตายเมื่อ3 คืนก่อน ก็คือคืนสุดท้ายที่เธอร้องไห้นำมาลัยมาส่งให้ผม แถมยังบอกว่าขอโทษนะ เด็กขายพวงมาลัยบอกถึงความเป็นมา ที่ผมเห็นพิมพ์ไม่มาขายมาลัยที่สี่แยกเป็นอาทิตย์นั่นแหละ คือตอนที่เธอ นอนหมดสติที่โรงพยาบาลนั่นแหละครับ แล้วเธอ ก็ไม่มีโอกาสที่จะลุกขึ้นมาดูโลกอีกเลย คืนวันนั้นเป็นคืนที่ผมเจ็บปวดที่สุด คืนวันที่พิมพ์นำพวงมาลัยพวงสุดท้ายมาให้ผม นางมาในสภาพไหนกันแน่
ได้ข่าวว่าโรงพยาบาลเขาเก็บศพพี่พิมพ์ไว้อยู่นะครับ แต่ก็3 คืนแล้วไม่มีใครไปรับศพ เพราะแม่พี่พิมพ์ก็ยังป่วย พวกคนที่รู้จักก็คงต้องปล่อยให้ศพของเธอเป็นศพที่ไม่มีญาติต่อไปนะครับ
ผมมาทราบภายหลังว่าที่พิมพ์ถูกรถชนที่สี่แยก เพราะอุบัติเหตุนั้นเกิดจากคนมึนเมา ชนพิมพ์ได้รับบาดเจ็บ เมื่อชนเสร็จแล้วกลับไม่รับผิดชอบ และหนีหายไปในที่สุด บังเอิญคนขับเป็นลูกคนใหญ่คนโตนะครับ เรื่องจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้น คนเจ็บก็ไม่มีญาติ ติดต่อขอยืนยันในเรื่องค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาล พิมพ์จึงต้องนอนทุกข์ทรมานจนวาระสุดท้ายนะครับ แต่เมื่อเธอจะจากไป ก็ยังห่วงใยเรื่องหนี้ค้างชำระ ค่าซื้อพวงมาลัยของผม เธอจึงอุตส่าห์แจ้งผม แม้ในรูปแบบของดวงวิญญาณ เพราะนางไม่ต้องการเป็นหนี้ติดตัว ซึ่งเธอเหลือไว้เพียงแค่ร่างไร้วิญญาณเท่านั้น กับความห่วงใยมารดาที่เจ็บป่วย ไม่มีวันช่วยเหลือตนเอง ออกจากวังวนแห่งความทุกข์ทรมาน แม้ผม ที่ได้เข้าไปสัมผัสชีวิตของครอบครัวเล็กของเธอ ก็ยังพอนิ่งดูดาย ไว้ต่อไปหรือไม่เล่า ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมาลัยผี ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ